สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม อ่ะวันนี้ครับมาเจอกันในวันเสาร์นะครับที่ สิบแปด มกราคมนะครับ วันนี้ฟุตบอลเตะกันเพียบเลยนะครับในช่วง สุดสัปดาห์แบบนี้นะครับมีหลายคู่ที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็เหมือนเช่นเคยนะวันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์กันสองคู่นะครับเฉพาะคู่ที่น่าสนใจนะครับผมเลือกคู่ที่เชื่อว่า หลายๆท่านน่าจะติดตามกันนะครับผมก็อาจจะเป็น ในอังกฤษสักคู่หนึ่งนะครับแล้วก็ในสเปนสักคู่นึงละกันนะครับ อ่ะไปดูที่คู่แรกก่อนนะครับไปดูจ่าฝูง ของพรีเมียร์ลีกนะครับอย่างลิเวอร์พูลนะครับผมก็ตอนนี้ มี สี่สิบเจ็ด คะแนนนะครับจาก ยี่สิบ เกม ก็ทิ้งอันดับสองอย่างอาร์เซนอลอยู่ สี่ แต้มแล้วก็ แข่งน้อยกว่าหนึ่งเกมด้วยนะก็ถือว่าค่อนข้างได้เปรียบเลยนะครับ อ่าวันนี้นะครับลิเวอร์พูลต้องไปเยือน เบรนท์ฟอร์ดนะครับทีมอันดับสิบเอ็ดนะครับซึ่งผลงานพักหลังเนี่ย อ่าเบรนท์ฟอร์ดก็ถือว่าผลงานช่วงหลังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับในช่วงแปดเกมที่ผ่านมาเนี่ย ชนะเกมเดียวเองนะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยนัดก่อนนะก็คือเล่นในบ้านแล้วก็ สามารถแบ่งแต้มกับแมนซิตี้ได้นะครับก็มาตีเสมอได้ในช่วง สิบนาทีสุดท้ายนะครับ ส่วนลิเวอร์พูลครับผลงานก็ อาอาจจะมีขึ้นขึ้นลงลงบ้างช่วงหลังแต่ว่าภาพรวมคือยังดูยอดเยี่ยมอยู่นะครับเกมล่าสุดเนี่ยทำแต้มหล่นนะด้วยการบุกไปเสมอกับฟอเรสต์มา หนึ่งหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นของแสลงนะเพราะว่านัดแรกของซีซั่นก็ถือว่าแพ้ไปนัดนี้ก็ทำได้แค่เสมอนะครับ ก็ดูแล้วเกมนี้น่าจะเน้นเหมือนกันนะเพื่อที่จะกลับมาเรียก ความมั่นใจนะครับก่อนที่จะถึงเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในช่วงกลางสัปดาห์ ผมเชื่อว่าเกมนี้ก็ ลิเวอร์พูลเนี่ยอาจจะมีอาการล้าสะสมมาเยอะนะเพราะว่าพวกเขามีโปรแกรมเตะค่อนข้างถี่ นะครับแล้วก็อา อาการล้าสะสมเนี่ยอาจจะส่งผลต่อฟอร์มการเล่นของนักเตะได้นะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยการไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดโอเคแหละพวกเขาเป็นทีมที่เหนือกว่าครับแล้วก็ชื่อชั้นดีกว่าจริงแต่ว่า อย่างที่พูดไปคือช่วงนี้โปรแกรมมันหนักแล้วก็นักเตะเนี่ยใช้งานกันเยอะใช้งานกัน จนแบบสภาพอาจจะกรอบได้ผมเชื่อว่าเกมนี้เนี่ยอาจจะได้แบบเน้นผลนะขอแค่ชนะก็พอแล้วนะครับเพราะว่าการสัปดาห์ก็มีคิวหนักอีกต้องเล่นแชมเปี้ยนส์ลีก เพราะว่าเกมนี้ครับเบรนท์ฟอร์ด ก็อาจจะต้านไม่อยู่นะแต่ว่าคิดว่าเต็มที่แล้วเนี่ยเล่นในบ้านด้วยผมเชื่อว่าถึงแพ้ก็อาจจะไม่ขาด นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยพักหลังนะครับการเจอกับลิเวอร์พูลในบ้านตัวเองเนี่ยถือว่าทำได้ดีเหมือนกันนะครับผมเชื่อว่าเกมนี้ อาจจะแค่เฉือนๆนะผมว่าลิเวอร์พูลชนะอาจจะเป็น สองหนึ่ง อะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งไปดูกันที่ลาลิกาสเปนผมหยิบมาเป็น อ่าเลกาเนสเจอกับแอตมาดริดนะครับเลกาเนสนะครับช่วงนี้กำลังหนีตายนะครับอยู่ที่สิบหกมีสิบเก้าคะแนนห่างจากโซนตกชั้นอยู่สองแต้มแต่ช่วงหลังถือว่าทรงดีขึ้นนะครับถ้าเกิดดูจากภาพรวมเนี่ย ผลงานช่วงหลังจากทุกรายการก็ชนะถึงสามจากห้าเกมนะครับก็ถือว่าน่าจะได้ความมั่นใจกลับมาพอสมควรเลยนะครับแต่ดูแล้วเกมนี้น่าจะเป็นงานที่หนักนะเพราะว่าต้องเจอกับแอตมาดริดที่ ฟอร์มแรงมากนะครับตอนนี้แอตมาดริดไม่แพ้ใครมาสิบห้าเกม ติดต่อกันและสิบห้าเกมนี้เป็นการชนะทุกเกม ฟอร์มดีมากนะคือคนอาจจะพูดถึงบาร์ซ่ากับมาดริดค่อนข้างเยอะแต่คนอาจจะลืมพูดถึง ตาหมีไปซึ่งตอนนี้กำลังมาเลยนะครับเกมรุกดีเกมรับเยี่ยม ตอนนี้คือตามได้ยาวๆเลยผมเชื่อว่าเกมนี้เนี่ยลุ้นได้ใครเป็นแฟนๆเฉพาะกิจใครเป็นแฟนๆตัวยงตอนนี้กำลังมีความสุขมากๆกับการเชียร์ แอตมาดริดนะครับผมเชื่อว่าเกมนี้ ไปเยือนเลกาเนสก็ถือว่ายังเหนือกว่าทุกด้านนะทั้งผลงานชื่อชั้นแล้วก็ความมั่นใจเชื่อว่าเกมนี้ก็สามแต้มไม่น่าพลาดนะครับ ส่วนสกอร์ที่ผมคาดไว้ก็อาจจะเป็นสัก สองศูนย์ น่าจะกำลังดีอยู่เหมือนกันนะครับผม อ่ะแล้วนี่ก็เป็นสองบทวิเคราะห์วิจารณ์ที่เกมมาฝากกันนะครับผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลเนี่ยวันนี้ก็น่าจะเก็บสามแต้มได้นะแต่ว่าอาจจะยิง เฉือนๆนะไม่น่าขาดนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งผมเชื่อว่าแอตมาดริดก็ ข่มกับทุกอย่างครับเชื่อว่าเกมนี้ก็น่าจะชนะสบายอาจจะสัก สองศูนย์ อะไรประมาณนี้นะครับผม อ่ะและนี่ก็เป็นสองคู่ที่คัดมาฝากกัน สวัสดีครับ